พระพุทธรัตนมงคลพิชิตมาร เป็นเปลือกหอยนะคะ ทำด้วยหอยทั้งนั้นนะคะ องค์งดงามมากๆนะคะ
ไปเลย
พามาเที่ยววัดรัตนเนตรารามค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปด้านบนนะคะ เห็นไหมเป็นเปลือกหอยนะคะ สวยงามนะคะ พระพุทธรัตนมงคลพิชิตมาร สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ วันนี้ได้พามากราบไหว้พระพุทธรัตนมงคลพิชิตมารนะคะ ที่วัด รัตนาเนตตาราม ต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ล้วนแต่ ถูกประดับประดาด้วยเกล็ดหอยทั้งนั้นเลยนะคะ รูปหอยงดงามมากๆค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมมาชมนะคะ วัดนี้น่าจะเป็นวัดสายป่านะคะ ของหลวงปู่มั่นนะคะ ที่จังหวัดสกลนครนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปด้านหน้านะคะ ดอกไม้ทองค่ะ เห็นไหมคะที่เรียกว่าวัดล้านหอย เขาจะงดงามมากๆนะคะ ทำจากหอยนะคะ รวมถึงพระพุทธรูปนะคะ ทำด้วยหอยทั้งนั้นนะคะ องค์งดงามมากๆนะคะ ต้นตะเคียน พระพุทธรูป องค์นี้ก็เปลือกหอย งดงามนะคะ กว่าจะเรียงออกมาได้แบบนี้นะคะ ต้องใช้ความพยายามมากๆนะคะ เรียงได้อย่างสวยงาม สมชื่อว่าวัดล้านหอยนะ อยู่ใน จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ วันนี้เราเดินทางมาไกลมากนะคะ เกือบ 200 กิโลเมตรนะคะ เพื่อมาชมความงามที่วัดแห่งนี้ค่ะ วันนี้โบสถ์ปิดนะคะ เดี๋ยวพาชมความงามด้านนอกเอาละกันเนาะ สวยงาม พระพุทธรูปองค์นี้แกะสลักจาก ไม้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านข้างใกล้ๆกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ แตกหมดแล้วนะคะ สลักจากไม้นะคะ แกะสลักจากไม้ มีปิดทองฝังลูกนิมิตด้วย มีความสงบ แล้วก็เป็นธรรมชาติอย่างมาก จะได้ยินทั้งเสียงนกเสียงไก่นะคะ ขันกันละงมเลยค่ะ องค์สีเขียวนะคะ ที่เราถ่ายตอนแรกจะเป็นองค์สีขาว ถัดมาเป็นองค์สีน้ำเงิน แล้วก็ตามด้วยองค์สีแดง อันนี้องค์สุดท้ายนะคะ ทิศที่4นะคะ คือองค์สีเขียวค่ะ เป็นวัดที่ร่มรื่นแล้วก็สงบมากๆนะคะ พามาชมลานธรรมค่ะ รอยพระพุทธบาทนะคะ อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทที่สร้างใหม่นะคะ นี่เป็นรอยเดิมค่ะ รอยพระพุทธบาทรอยเดิมนะคะ จะเป็นพระพุทธรูปหรือ สิ่ง สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ จะทำมาจากเปลือกหอยนะคะ เลยได้ชื่อว่าเป็นวัดล้านหอยนะคะ วัดล้านหอย งดงามมากๆนะคะ
ปลาเนี่ยปลาเยอะเพชรไฟนี่เหมือนกัน ปลาปลาเนี่ยเยอะไฟ เอา ปลาใส่กับปลา ปลา
จำลองมาจาก ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะคะ ที่พระพุทธเจ้านะคะ ทรงตรัสรู้นะคะ ให้กับ สาวกนะคะ มีพระภัททิยะ พระวัปปะ พระอัญญาโกณฑัญญะ มหา นามะ แล้วก็พระ อัสสชิ ที่ทรง พระองค์ทรงท่านแสดงธรรมนะคะ ให้กับเหล่าสาวกนะคะ ทั้ง5รูปนะคะ ทำจากเปลือกหอยทั้งนั้นนะคะ ด้านในก็จะเป็นระฆังใบใหญ่ค่ะ อยู่ด้านในนะคะ งดงามมากๆค่ะ
ถอดรองเท้าไว้นี่บ่ จ้า ใส่ได้จ้ะใส่ได้เดินได้ตลอด
ชมความงามด้านนอกกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเดินไปจุดอื่นนะคะ ตอนนี้เราเดินมาที่ ถ้ำพระราหูนะคะ ด้านบนก็จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ด้านในก็เป็นพระราหูค่ะ ส่วนด้านนอกก็จะมีทั้งฤาษีทั้งยักษ์นะคะ ที่ รายล้อมอยู่รอบ พระราหูค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสวนนะคะ สวนพระราหูนะคะ งดงามค่ะ เป็นรูปของ พระนเรศวรมหาราชนะคะ องค์กลางนะคะ เป็นพระนเรศวรมหาราช นับได้ว่าเป็นลานมหาราชนะคะ นับจากองค์แรกนะคะ ซ้ายมือนะคะ เป็น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ส่วนองค์กลางนะคะ คือพระนเรศวรมหาราชนะคะ ท่านจะชอบกีฬาชนไก่นะคะ องค์ขวามือสุดคือของเสด็จพ่อร.5 ค่ะ